หก พฤศจิกายน พศสองพันสามร้อยสิบ วันกอบกู้เอกราชของพระเจ้าตากสินมหาราชในช่วงที่พม่าล้อมกรุงศรีอยุธยานั้นพญาวชิรปราการตำแหน่งสุดท้ายของพญาตากเจ้าเมืองกำแพงเพชรซึ่งถูกเรียกตัวมาช่วยรักษากรุงเห็นว่าจะรักษากรุงไว้ไม่ได้จึงรวบรวมผู้คนได้ประมาณห้าร้อยคนตีฝ่าแนวรบของทหารพม่าออกไปทางหัวเมืองชายทะเลภาคตะวันออกเมื่อผ่านเมืองใดก็จะส่งทหารเข้าไปชักชวนให้เจ้าเมืองมาร่วมมือกันถ้าเมืองใดกระด้างกระเดื่องก็จะใช้กำลังเข้าโจมตีทำให้พญาตากมีกำลังมากขึ้นพญาตากเห็นว่าการจะกู้ชาติบ้านเมืองให้สำเร็จนั้นจะต้องมีบารมีเป็นที่นับถืออย่างเกรงกลัวของคนทั้งหลายจึงประกาศตั้งตนเป็นเจ้าเมืองระยองด้วยความเห็นชอบของบรรดาทหารและประชาชนหลังจากนั้นจึงเดินทางไปยังจันทบุรีแต่ได้รับการต่อต้านพระเจ้าตากจึงทรงแสดงความสามารถใช้กลวิธีปลุกใจทหารและสร้างแรงบันดาลใจโดยให้ทหารทุบหม้อข้าวหม้อแกงก่อนเข้าโจมตี หวังจะไปกินอาหารมื้อต่อไปในเมืองซึ่งได้ผลเพราะทหารเกิดกำลังใจที่จะต้องตีเมืองจันทบุรีให้ได้ไม่เช่นนั้นจะไม่มีอาหารกินการตีจันทบุรีจึงสำเร็จและพระเจ้าตากจึงใช้เมืองจันทบุรีเป็นศูนย์กลางในการกอบกู้เอกราชการยกทัพของพระเจ้าตากสินที่ตีฝ่าทหารพม่าออกไปมีเส้นทางเดินทัพผ่านไปตามเมืองต่างๆถ้าพิจารณาตามสถานที่ของจังหวัดในปัจจุบันก็จะผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยานครนายกปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและจันทบุรีในเดือนตุลาคมพศสองพันสามร้อยสิบเมื่อพระเจ้าตากสินมีกำลังไพร่พลมากขึ้นได้ยกกองทัพเรือจากจันทบุรีเข้ามาทางปากแม่น้ำเจ้าพระยาจึงได้ยกทัพมาตีธนบุรีเป็นด่านแรกได้ปะทะกับกำลังของนายพลทองอินคนไทยที่พม่าแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษากรุงพระยาตากสินได้ชัยชนะจับนายทองอินประหารชีวิตเสียจากนั้นจึงเดินทัพต่อไปยังกรุงศรีอยุธยาในค่ำวันเดียวกันนั่นเองเข้ายึดค่ายโพสามต้นมีกองกำลังของพม่าคุมเชิงอยู่มีสุกี้พญากองเป็นผู้บังคับบัญชาสุดท้ายสามารถปราบพม่าจนราบคาบจึงสามารถกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับมาคืนได้เมื่อวันศุกร์เดือนสิบสองขึ้นสิบห้าค่ำจุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปีกุลนพศกเวลาบ่ายโมงเศษซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่หกพฤศจิกายนพศสองพันสามร้อยสิบเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาใช้เวลาเจ็ดเดือนหลังจากคราวเสียกรุงปีต่อมาพระเจ้าตากได้ย่ำราชการจากกรุงศรีอยุธยาไปอยู่ที่กรุงธนบุรีซึ่งมีชื่อเดิมว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรและได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์วันที่หกพฤศจิกายนจึงถือว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติสยามเป็นวันกอบกู้ชาติหรือวันประกาศอิสรภาพราชอาณาจักรสยามวันที่คนไทยลืมไปแล้วเป็นเวลากว่า สอง องร้อยห้าสิบ กว่าปี เป็นวันที่กองทัพกู้ชาติของพระเจ้าตากเข้ายึดกรุงศรีอยุธยาคืนจากข้าศึกพม่าข้าศึกที่เผากรุงศรีฆ่าชาวกรุงศรีนับแสนและยึดไว้เจ็ดเดือนเต็มพอดีเป็นวันที่เราสามารถปลดแอกและขับไล่ข้าศึกออกจากแผ่นดินสยามและคืนความสุขให้กับประชาชนชาวสยามด้วยแผนการอันแยบยลและมุ่งมั่นอดทนพยายามบนอุดมการณ์ที่พร้อมแลกด้วยชีวิตของพระเจ้าตากสินและกองทัพเหล่าทหารกล้าทำให้สามารถคืนอิสรภาพให้กับคนไทยคงความเป็นเอกราชยาวนานกว่า สองร้อยห้าสิบ กว่าปีจนถึงวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้วขอน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเสียสละอย่างยิ่งใหญ่เพื่อให้ลูกหลานไทยได้มีเอกราชตราบจนถึงทุกวันนี้